สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้มาพบกับผมอาร์มในรายการจ้อจีนมองจีนผ่านมุมมองกับผมอาร์มอีกครั้งนะครับสำหรับอาทิตย์นี้เราจะมาคุยกันในประเด็นเรื่องของไต้หวันกับจีน เพราะฉะนั้นผมก็เลยมีแขกรับเชิญพิเศษครับเชิญเลยครับ
ครับสวัสดีครับชื่อตั้มครับ
ก็เป็นพี่ที่เรียนจีนด้วยกัน แต่ว่าพี่ตั้มไปที่ไต้หวันมาก่อนเนาะ
ไป ไปอยู่ไต้หวันก่อนอยู่มาสองปีครับคือจริงๆคือไปเรียนปอโทแต่เป็นหลักสูตรอินเตอร์นะครับเกี่ยวกับ
อ๋อ
International Management ในความที่ว่าเออเราก็ชอบเที่ยวเราก็แบบไปรู้จักเพื่อนนั่นนี่เยอะเงี้ยครับฝึกภาษาจีนไปในตัวอะไรอย่างนี้
ซึ่งก็นี่ก็มีเพื่อนฝั่งไต้หวันเยอะเป็นจำนวนหนึ่งใช่ไหม
ก็เยอะหน่อยอ่าเพราะว่าเราก็แบบว่าทำกิจกรรมในมหาลัยเนาะเพราะเราเรียนที่
อ่า
National เฉิงกง University ก่อนอะไรอย่างนี้อ่าแล้วเสร็จแล้วเราก็แบบไปรู้จักกับเด็กมหาลัยอื่นนู่นนั่นนี่บ้างอะไรเงี้ยเวลาเขามีกิจกรรมร่วมกันแบบเด็กไทยอย่างนี้เนาะ
ครับ ครับ
เสร็จแล้วก็เราก็เคยย้ายไปอยู่ไถจงมาอะไรอย่างงี้ก็เลยไปรู้จักเด็กไทยในไถจงอีกอะไรเงี้ยครับ
ครับ
อ่า ครับผม
อ๋อเพราะฉะนั้นก็คือจริงๆนอกจากว่าไปเรียนไต้หวันแล้วคืออยู่หลายเมืองด้วยย้ายไปย้ายมา
ใช่ไปอยู่สองเมืองครับ
อืมเพราะฉะนั้นก็สองปีก็คิดว่าน่าจะได้สัมผัสอะไรเยอะกันพอสมควรเนาะใช่ไหม
ใช่แต่คราวนี้ก็คือเหมือนว่าเราไม่ได้อยู่ในตัวไทเปเพราะฉะนั้นอ่ะเราจะแบบเจอแบบคนที่แบบเป็นท้องถิ่นกว่าเพราะว่าไอ
อืม
ไอเฉิงกงเราเนี่ยอยู่เมืองไถหนานเป็นมหาลัยเมืองเขาเรียกว่าภาคใต้ละอะไรอย่างนี้
ครับ อ่า ครับ
แล้วก็อ่าแต่ถ้าคนไทยส่วนใหญ่ที่ไปเรียนไต้หวันอะเนาะส่วนใหญ่เขาจะเลือกไทเปกันอะไรเงี้ยเพราะแบบมันเป็นเมืองหลวงอะไรอย่างนี้
อืม จริงๆแล้วคือมันก็มันก็เหมือนกับว่าพอมันต่างเมืองความคิดเห็น อะไรความรู้สึกแบบก็เรียกว่าอารมณ์ของคนมันก็ต่างกันใช่ไหม
ใช่สำหรับคนถ้าคนชอบไต้หวันก็จะรู้กันเนาะว่าไต้หวันมันก็จะแบ่งเป็นสองสองสองสีสีน้ำเงินกับสีเขียวสีน้ำเงินก็คือเป็นพวกโปรก๊กมินตั๋ง
อ๋อ อ่า
บ้านเราเรียกก๊กมินตั๋งภาษาจีนคือกัวหมินตั๋ง
อ่าครับ
อ่าส่วนอ่าภาคใต้เนี่ยเขาจะโปรไช่อิงเหวินภาคสีเขียวจำชื่อไม่ได้แล้ว พี พี ดี อี หรืออะไรสักอย่างนี่แหละ
เออชื่อชื่อมันจับยากจริง
อ่ารู้สึกภาษาจีนเขาเรียกว่าอะไรหมินจิ้นตั๋งอ่า
เออหมินจิ้นตังเออเออใช่แบบเหมือน
อ่าหมิ่นจิ้นต่างประชาชนก้าวหน้า
ตอนนี้บอกว่า ชื่อชื่อคล้ายพรรคส้มบ้านเรา
อืม People Progressive อะไรสักอย่างนี่แหละเออประมาณนั้นคือแบบที่ที่นู่นก็การเมืองเหมือนเหมือนเมืองไทยเลยแบบสีสีน้ำเงินสีเขียวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีจะมีแบบพวก
อืม ครับ ครับ
swing state เหมือนกันอะไรเงี้ยอยู่ตรงกลางตอนนั้นก็อยู่แบบตอนเลือกตั้งพอดีของไช่อิงเหวิร์ดเราอยู่ในช่วงที่เขาเปลี่ยนนโยบายเพราะว่าเราอยู่ในยุคหมาอิงจิ๋วเราก็เป็นไช่อิงเหวิร์ดพอดีตอนนั้น
โอ้ นี่ผ่านยุคเปลี่ยนผ่านเหมือนกันเลยนะเนี่ยผมอัดพอดแคสต์ทุกทีก็จะมีถึงแบบว่าความโกลาหลตลอดคืออัดพอดแคสต์วันวันอาทิตย์จริงๆแล้วมันก็จะต้องลงที่วันพุธแล้วปกติเนี่ยจันทร์อังคารก็ชอบมีเหตุการณ์อะไรแปลกๆ <laughs> รอบนี้ก็ไม่ทันอีกเหมือนกัน
อ๋อ
พูดเรื่องนี้ช้าไปหนึ่งอาทิตย์กว่า
ครับ
นะครับ ก็คือเรื่องประเด็นของเพโลซี่เนาะที่อยู่ๆก็แวะไต้หวันโดยไม่ฟังใครเลยไบเดนก็บอกว่าฉันควบคุมไม่ได้จีนก็บอกว่าฉันก็ได้เตือนแล้วทุกคนได้ทำทุกอย่างแล้วแล้วก็อยู่ๆก็แวะลงไต้หวันแถมมีการคุยกันด้วยคุยกับไช่อิงเหวินด้วย
อืม อ่า อืม อืม
อ่ะทีนี้เราอยากรู้เพราะว่าจริงๆในไทยเนี่ยเราคุยกันคือหลายคนก็จะเห็นแบบว่าเอ้ยหรือไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวเองเพราะว่าตามเพจจีนเยอะหรือเปล่าก็จะแบบมองเรื่องทุกคนก็จะแบบเฮ้ยการเมืองจีนคือจีนดูรุนแรงประชาชนดูรุนแรงแล้วก็รวมถึงว่ารัฐที่แข็งก้าวด้วยกับกับไต้หวันที่ในเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยคืออยากรู้ว่าเฮ้ยในในระดับประชาชนเนี่ยของการมาของเพโลซี่เนี่ยเขาพูดยังไงกันบ้างครับมีใคร
ครับ อืม
พูดอะไรไหมหรือว่าเงียบกันหมดเลย
อืม จากการสอบถามเพื่อนมาเนาะคือส่วนใหญ่เขาแบบเหมือนเขาเคยคงชินกับการโดนขู่ของจีนเอางี้ดีกว่า
ครับ อืม
อ่าเพราะว่าตั้งแต่ที่ว่าไต้หวันมีการเลือกตั้งประธานาธิบดีครั้งแรกอะไรเงี้ย
ครับ อ่าอ่าอ่าครับครับ
อ่าจีนเขาก็เริ่มขู่ฟอดฟอดละว่าเออแบบเฮ้ย เธอยูจะแยกประเทศจากฉันเหรอหรืออะไรอะไรเงี้ยเนาะ
อ่าครับครับ
เพราะว่า อย่างฮ่องกงมาเก๊าเงี้ยจีนเขาจะตั้งตัวแทนมาเพื่อคุมใช่ไหมแต่นี่คือไต้หวันแบบฉันเลือกของฉันเองอะไรอย่างนี้ซึ่งณตอนนั้นน่ะนั้นมันก็คือเป็นของหม่าอิงจิ๋วพอดีซึ่ง
อ่า ครับ
หม่าอิงจิ๋วคือเป็นพรรคก๊กมินตั๋งเนาะที่ได้คราวเนี้ยมันก็จะแบบเหมือนเป็นเป็นความสัมพันธ์ค่อนข้างซับซ้อนนะอ่ะห้าวจริงๆถามเพื่อนมาเงี้ยอย่างเพื่อนเราบางคนนะพ่อแม่เขาปู่เขาเงี้ยเป็นก๊กมินตั๋งนะเออเขาเอาสีน้ำเงินนะแต่ตัวเขาเองเขาบอกว่าฉันน่ะเติบโตอ่ะก็อยู่แต่ไต้หวันมาแล้วฉันไม่ได้แบบมีความรักจีนอะไรเลยฉันคือไต้หวัน
อืม อืม
เขาก็จะแบบไปเลือกใช่อิงเหวินอะไรอย่างเงี้ยคือคือเหมือนประมาณว่าน่าจะย้อนกลับไปช่วงสมัยอ่าเจียงไคเชกอะที่เป็นรัฐบาลพลัดถิ่นมาคราวเนี้ยว่าเขามาตั้งที่นี่เนาะ
ครับ ครับ
ตอนแรกก็คือเหมือนแบบน่าจะเกี่ยวกับคอมมิวนิสต์ด้วยใช่เสร็จแล้วอ่ะคอมมิวนิสต์ก็ไปขอรัสเซียมาช่วยใช่ไหมส่วนทางรัฐบาลพลัดถิ่นที่ไต้หวันเนี้ยเขาก็แบบว่าไม่รู้ไปขอใครก็ไปขออเมริกามา
ครับ
support เขาก็เลยมีหึ่มๆกันอยู่แต่ที่น่ากลัวคือเกาะจินเหมินที่อยู่ตรงข้ามเซียเหมิน
อืม อ่า
อันนั้นอันนั้นคือปราการแรกเลยที่รับรับเคราะห์มากเวลาถ้าทะเลาะอะไรกัน
<laughs> อืม คิดว่าทะเลาะอะไรกันจีนเหมือนน่าจะไปก่อนแน่นอนจริง
ถูกจินเหมือนแบบฉันเป็นฉันเป็นด่านหน้าแน่นอนอะไรอย่างนี้
ๆจิตเหมือนบอกว่าตัวเองก็อยู่ใกล้ขนาดข้ามเรือได้เนาะ
อ่า นั่งเรือไปเสียเหมือนแค่สามสิบนาทีไงแต่บินบินเป็นครึ่งชั่วโมงอะจากเกาะไต้หวันอะไรเงี้ยติ่งจินเหมือนมันอยู่ใกล้เสียเหมือนมากนะมันควรเป็นแบ่บน่าจะเป็นฝั่งจีนแล้วอะไรเงี้ย
อันนี้ ใช เออจริง
อันเนี้ยแหละก็เราก็ไม่รู้ไงว่าเขาแบ่งกันยังไงเนาะอืม
ใช่นี่นี่ที่แอบสงสัยเนาะแอบ่แอบอยากจะไปค้นเลยว่าแบบเฮ้ยตอนที่เขาแยกทำไมเขาถึงเหลือติ่งนี้ไว้
ใช เหลือเหลือจินเหมือนไปให้ไต้หวันเนาะอะไรอย่างงี้อืม
เออ ใช่ทั้งทั้งที่ทั้งที่ความจริงคือเราก็รวบมันปิดให้มันถมให้เต็มเนาะ <laughs> ปัดเศษ
ใช่
จบจบไปคือจินเหมือนนั่งเรือไปแล้วก็คือคนที่ไปแต่ในสมัยก่อนนะแล้วก็แบบว่าเฮ้ยนั่งเรือไปนี้แล้วก็นั่งเครื่องบินไปเพราะว่าเรานั่งเครื่องบินจากเซี่ยเหมือนตรงไปที่ไทเปเลยมันเนี่ยมันก็แพงแบบคือมันก็แพงแบบแพงมาก
ใช่มันแพงมาก อ่า
เพราะฉะนั้นทำทางเนี้ยคุ้มกว่าก็ทำไมล่ะเหลือไว้ทำไมเออแต่นี่พอพอพูดถึงเรื่องเรื่องคนรุ่นใหม่กับคนรุ่นเก่านี่แอบนึกถึงตอนที่เราไปแอบดูในในบรรดาเพื่อนคนจีนคุยกันในวันนั้นนะเนาะก็แบบเออเพื่อนคนจีนเขาก็พูดเหมือนกันว่ามันมีข้อสังเกตเหมือนกันนะว่า
ใช่ใช่ ครับ
เนี่ยคนที่ออกมาออกมาต่อต้านเพโลซี่ตอนที่บินลงมาเนี่ยจะแบบเฮ้ยทำไมเพโลซี่ทำให้ทำไมจะต้องแบบว่ายุใส่ไฟให้ให้สองประเทศแตกแยกอะไรอย่างเงี้ยคนที่คนที่ออกมาต่อต้านพวกนี้เนี่ยก็จะเป็นคนที่มีอายุส่วนที่คนที่ออกมาต้อนรับเพโลซีอย่างดีก็จะเป็นคนรุ่นใหม่เอออันนี้พอพูดถึงมันก็มันก็ทำให้นึกถึงเออใช่เนี่ยพอพูดมามันก็มันก็ประสานกันพอดีเลยว่าเออแสดงว่าคนรุ่นใหม่เขามีการ
อืม อืม ใช่ นั่นแหละ อ่า
educate กันหรือเปล่า
น่าจะเป็นแบบสามยุคอ่ะน่าจะแบ่งได้ประมาณสามช่วงอายุคนดีกว่าเนาะ
ครับ
เพราะว่าจากที่สังเกตเนาะจากเพื่อนที่ถามเพื่อนๆกันมาเงี้ยเหมือนอารมณ์สมัยปู่ย่าเขาอะอ่ะเขาก็อ่ะสมัยรัฐบาลพลัดถิ่นอะเนาะเขาก็เกิดแล้วโตจากแผ่นดินใหญ่ใช่ไหม
อืม อ่า อ่า
แต่ก็พลัดถิ่นอ่ะย้ายมาอยู่ไต้หวันอย่างเงี้ยซึ่งเขาอาจจะมีญาติมีอะไรอย่างเงี้ยยังอยู่ในแผ่นดินใหญ่อยู่อ่าเขาก็ยังจะไปมาหาสู่กันเนี่ยครับเนาะ
ครับ ครับ อ่า
เสร็จแล้วพอมาเจนสองเจนรุ่นลูกเขาอาจจะเป็นรุ่นพ่อรุ่นแม่แบบพวกเราเงี้ยอ่ะอันเนี้ยอ่ะเขาอาจจะแบบว่าอ่ะมีทำธุรกงธุรกิจอะไรกับจีนอยู่อ่ะเขาก็ยังมีความผูกพันกับญาติญาติอยู่แบบพ่อแม่ก็คือปู่ย่ารุ่นปู่ย่าเนี่ยแหละก็เป็นคนพารุ่นพ่อแม่ไปเจอญาติกันอยู่อะไรเงี้ย
ครับ ครับ อืมครับ
แต่พอมารุ่นสามเนี่ยรุ่นเจนแบบวัยรุ่นวัยรุ่นเลยอายุแบบยี่สิบสามสิบเนี่ยแหละ อันนี้คือเขาเกิดและโตกับไต้หวันไงซึ่งแบบบางครอบครัว
อืม ครับ
เขาก็แบบไม่ได้ไปหาญาติที่เมืองจีนละอะไรเงี้ยเขาก็เลยจะไม่มีความผูกพันว่าทำไมฉันจะต้องแบบเป็นคนจีนทำไมต้องไปจีนทำไมต้องรวมกับจีนหรอฉันแบบไม่ได้มีความคิดอะไรแบบนั้นแล้วอะไรเงี้ยมันก็เหมือนสะท้อนสะท้อนกับสมัยแบบรุ่นเรานะแบบคนไทยคนจีนคนทะเลอะ
อืม เอา อ่าอ่า
ลูกหลานนะเราพวกลูกหลานคนจีนนะเห็นป่าวว่าสังเกตแบบอากงอาม่าเราเนี่ยอะก็ยังจะไปหาแบบเผ่าญาติอะไรที่แบบเนาะใช่ไหม
อ่าใช่ใช่ อ่าใช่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 
กันเยอะอยู่อะแล้วพอสมัยป้าม้าเราเงี้ยอะรุ่นรุ่นแบบห้าสิบหกสิบเงี้ย
อืม
อะเขาก็เริ่มแบบไปหาบ้างไม่ไปหาบ้างละบางคนก็
อืม
ขาดการติดต่อเงี้ยเนาะพอมารุ่นรุ่นพวกเราเงี้ยอะรุ่นอายุสักยี่สิบสามสิบละก็แบบทำไมฉันต้องไปจีนอะไรเงี้ยดีไม่ดีเราไม่รู้จักญาติที่เมืองจีนเราด้วยซ้ำอะไรเงี้ยมันก็ให้แบบความคิดว่าเออฉันฉันคือไต้หวันนะอะไรเงี้ยเด็กสมัยใหม่อะเนาะฉันคือไต้หวันนะฉันไม่ได้ส่วนหนึ่งของจีนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ เออ เออ อืมอืม อ๋อก็คือ
อืมประมาณนั้น
มันก็ไม่มันก็ไม่ได้เกิดจากการ educate แต่มันเกิดจากสังคมสภาพสังคมที่มันเป็นอยู่ว่าแบบ
ใช่สภาพสังคมมันหล่อหลอมเข้าไปอะเนาะ
เออมันก็เลยทำให้เกิดการกระทบกระทั่งกันในกรณีนี้เนาะเพราะว่าเราเราอยู่ข้างนอกกันทั้งคู่เราก็รู้นะว่าเกิดอะไรขึ้น
ใช่
<laughs> ครับ
คือเขาก็ผ่านอะไรกันมาเยอะอยู่อะไรและยิ่งภาคใต้ซึ่งเขาอะไม่เอาไม่เอาก๊กมินตั๋งอยู่แล้วเพราะว่า
อ่า
ถ้าสมมติว่าคนเรียนประวัติศาสตร์ไต้หวันเนาะเขาจะรู้ว่าก่อนที่ก๊กมินตั๋งจะมาเกาะไต้หวันนะโดนญี่ปุ่นครองมาแล้วห้าสิบปีนะโดนญี่ปุ่นครองมาก่อนนะรู้สึกแล้วเสร็จแล้วก็เหมือนแบบก๊กมินคือพอแพ้สงครามโลกใช่ไหม
ครับ อืม อ่าฮะ
ญี่ปุ่นก็คืนเกาะให้จีนไปใช่ไหม
อืมครับ
สมัยก๊กมินตั๋งก็เข้ามาได้ไงอืมก็มาอยู่กัน
อ๋อ นี่นี่คือเป็นข้อสงสัยมามานานมากแล้วว่าเอ๊ะทำไมคือไต้หวันเราไปเราเราเรารู้สึกว่าเขาดูญี่ปุ่นน่ะซึ่งถ้าเป็นจีนคือมันดูแบบความแค้นไฟสุมทรวงถึงปัจจุบันนี้พอมาเป็นไต้หวันกลับต้อนรับอ๋อมันมันมีที่มาที่ไปอุ๊ยถ้าเกิดว่ามีประเด็นต่อสนุกแน่เลยตอนแรกคุยอยู่คนเดียวมันก็มันก็เราก็เห็นแต่มุมที่เราเห็นเนาะเราก็ไม่เคยรู้เราก็เห็นอีกมุมเลยนะเนี่ย
อ่า อืม อ่าฮะ อืม ต้อง งั้นก็บอกก่อนคร่าวๆว่าคนแก่ๆอ่ะของคนไต้หวันอ่ะที่ไม่ได้อยู่ไทเปละกันต้องพูดอย่างนี้เพราะไทเปคือคนส่วนใหญ่ที่ย้ายมาจากจีนคนที่อยู่ก่อนคนจีนอ่ะแผ่นดินใหญ่จะย้ายเข้ามาเขาจะพูดภาษาฮกเกี้ยนไง
อ่า อ่าอ่าอ่า ครับ ครับ อ่า อ่าอ่า
คนคนไต้หวันเขาจะเรียกว่าภาษาไทหยู่
ก็มีนานฮว่าใช่ไหมแล้วก็ตรงนี้เรียกไทยอยู่
ก็หมิ่นหนานฮั่วนั่นแหละใช่ ใช่แต่คนไต้หวันเขาจะเรียกไทหยู่ไทยไต้หวันแต่ไทยตัวนั้นแหละใช่กับภาษาญี่ปุ่นเลย
อืม เอออันนี้อันนี้ก็เคยได้ยินเหมือนกันว่าเขาพูดภาษาญี่ปุ่น
อ๋อ ใช่ ถูกเพราะว่าเขาโดนญี่ปุ่นครองเกาะมาห้าสิบปีใช่ไหมเพราะฉะนั้นอ่ะญี่ปุ่นก็เอาแบบวิทยาการเอา education เอาอะไรมาอย่างเงี้ยอย่างถ้าคนที่ไปเที่ยวไต้หวันเขาจะบอกว่าอะไรต้องขึ้นรถไฟไปอาหลีซานอันนั้นน่ะรถไฟนั้นคือญี่ปุ่นมาทำให้นะ
อืม อ่า
อ่า
อ๋อมีหน้ามันมันถึงแบบมีแนวคือคือเคยเห็นรูปแล้วก็มีความรู้สึกแบบเฮ้ยมันแนวโตโตโร่อะไม่รู้ว่าจะพูดไงอะแต่แต่มันมันอย่างนั้นน่ะ
ใช่ นั่นนั่นคือเส้นทางรถไฟที่คนญี่ปุ่นมาทำให้คนไต้หวันนะอาหลีซานเนี่ย
โอ้โห
เพราะฉะนั้นเขาเหมือนแบบเขาจะชอบสไตล์ญี่ปุ่นมากกว่าจะเป็นจีนที่แบบค่อนข้างไปทางญี่ปุ่นมันโดนกลืนไง
ก็จริง ว่าเอ้ยเขาโดนทีหลังแล้วก็ก็ก็สงสัยแบบเอ๊ะตีกันในหัวตลอดเวลาแบบเออไม่แต่ตอนที่ตอนที่ไปตัว่เองไปไปอบรมไปสัมมนาที่นู่นน่ะก็ก็รู้สึกเออไต้หวันเป็นแบบเรานิยามเองอะนะว่าแบบมันคือญี่ปุ่นพูดจีนอ่ะ
ใช อ่าฮะ
<laughs> คือญี่ปุ่นพูดจีนจริงๆอ่ะคือรู้สึกว่าคนไต้หวันในหลายๆที่แล้วพอดีอะช่วงนั้นมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ไปแล้วก็เหมือนกับเพื่อนๆของพี่เขาก็พาไปถ่ายจงเนี้ยเหมือนกันถ้าจำไม่ผิดนะเป็นถ่ายจงแบบไปดูบ้านนอกเขาอารมณ์ญี่ปุ่นมากแบบทุกอย่างแค่มีแค่อักษรจีนน่ะทุกอย่างญี่ปุ่นญี่ปุ่น
อื ม อ่า ครับ อ่า ใช่ จริงๆอ่ะก่อนที่จะเป็นไทเปอ่ะรู้สึกว่าเมืองหลวงของไต้หวันคือไทหนานนะ
ครับ อ๋อเหรอ
สมัยเจิ้งเฉิงกงอะไรเงี้ยเคยได้ยินไหมเป็นผู้ที่ขับไล่
อ๋ออ๋ออ๋อเจนสังกงที่ตั้งอยู่ตรงเซี่ยเหมินนั่นนะนั่นแหละ
ใช่เจิ้งเฉิงกงที่แบบเป็นคนขับไล่ชาวดัชออกจากเกาะไต้หวันอะไรอย่างเงี้ย
เอ่อขับไล่โปรตุเกสใช่ไหม
เออนั่นแหละโปรตุเกสนั่นแหละ
ใช่
ก็คือเมืองหลวงเขาก็คือไทหนานมาก่อนนะอ่า
อืม
เห็นไหมแล้วมันก็จะมีประวัติศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยเวลาเขาจะแนะนำไงว่าถ้าอยากไปเที่ยวประวัติศาสตร์ลึกๆเลยของไต้หวันให้ไปไถหนาน
อ่า อ๋ออย่างนี้นี่เอง
อ่า
อ่าใช่เพราะว่าเพราะว่าไถหนาจริงๆมันก็ใกล้เซียเหมือนมากกว่าด้วยใช่ไหมเพราะเพราะที่จริงเจิ้งเฉิงกงเขาตั้งแต่ซีรีส์เซียเหมือนตอนที่เกาะกูล่างอยู่แล้วเพราะว่าก็เขาก็เริ่มตีไล่ตรงนี้ไปแล้วก็ออกแล้วก็โอไปขึ้นไถหนาเออนี่มันก็เชื่อมกันได้อีกอีกอันหนึ่งเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ ใช่ ใช่ไหม แหมเห็นไหม
โอ้ยตายแล้วโอ้โหไต้หวันนี่
คือแบบ
ไม่ธรรมดา
ใช่ประวัติศาสตร์เขาอยู่ด้วยกันมาบอกแล้วมันมาเปลี่ยนเฉพาะว่าวัยรุ่นสมัยใหม่นี่แหละเขาไม่เอาแล้วแต่พอพูดถึงประวัติศาสตร์มันก็นั่นแหละก็อยู่ด้วยกันอืม
มันก็ เออมันก็มันก็คือจริงๆเราก็รู้สึกว่าความเป็นพี่น้องเหมือนกันอุ้ยจริงๆตอนแรกเราก็มีประเด็นคำถามอยู่ <laughs> ดูจากเวลาแล้วแล้ววันนี้เราน่าจะได้กันอยู่แค่นี้แหละอันนี้เรามาขมวดสรุปกันอีกรอบสรุปกันอีกรอบก็คือเรื่องของเพโลซี่ในความรู้สึกของฝั่งจีนเขาก็บอกว่าคนรุ่นเก่าที่ขับไล่เพโลซี่เนาะแล้วคนรุ่นใหม่ที่ต้อนรับใช่ไหมแต่ว่าแต่ว่าในข่าวจีนเนี่ยเขาก็จะลงในฝ่ายฝ่ายไล่แน่นอนทับสไตล์
อ่า อ่า ใช่ อ่า เอาจริงๆถามเพื่อนไต้หวันเพื่อนไต้หวันบอกเขาไม่ค่อยรู้สึกอะไรนะเพราะว่าทุกวันนี้เขาก็ใช้ชีวิตปกติมากเลยอะไรอย่างนี้
อ๋อ แล้วที่มาหลังจากมาเนี่ย่มีความรู้สึกหวาดกลัวอะไรไหมหรือว่าก็ทุกคนก็ยังทำงาน
ใช เขาไม่กลัวอะไรอยู่แล้วเพราะว่าเขาอะถือถือไพ่เหนือกว่าจีนตรงที่ว่าเขามี ที เอส เอ็ม ซี
นี่ข่าววันนี้ก็เพิ่งลงบอกว่า Intel Intel กำลังปวดหัวกับ ที เอส เอ็ม ซี อยู่เพราะว่า ที เอส เอ็ม ซีส่งชิปให้
ใช่
Apple มากกว่า
ถูกเพราะว่าจริงๆตัว ที เอส เอ็ม ซี อ่ะที่ไต้หวันเนาะมันจะมีบริษัทของไต้หวันที่ไปอยู่จีนชื่อว่า
ครับ
Foxconn ตัวเนี้ยก็ทำอยู่ใช่แต่คราวเนี้ยเหมือนว่าตัวที่เป็นคีย์หลักอ่ะของในการทำชิปอ่ะยังไงต้องอยู่ในไต้หวันเพราะเขาไม่ถ่ายทอดเทคโนโลยีให้เมืองจีนอยู่แล้วคือเธอทำอะไรฉันก็ตามเถอะฉันถือไพ่เหนือกว่าเธอตรงนี้นะ
ฟูจิคอม ครับ ก็เลย นี่แบบเชื่อเลยก็เขาบอกว่าอะไรนะแบรนด์สินค้า
อ่า
สองพัน รายการแต่เชื่อว่าหนึ่งในนั้นแน่นอนต้องไม่มีชิปพูดให้ตายยังไงก็ไม่มีชิปจนกว่าจีนทำเองได้นะตอนนี้ตอนนี้จีนจริงๆก็ถ้าแอบแบบแค่คาบข่าวเทคมาจีนก็แอบพัฒนาของตัวเองแบบไล่ตีตื้นเหมือนกันนะแต่ไม่รู้ว่าแต่พยายาม
เพราะไม่งั้นอยู่ไม่รอดนะจ๊ะอ่า แต่ก็ได้ยินมาว่ายังยังทำให้เล็กเท่าไต้หวันไม่ได้
อ่าใช่ใช่ใช่ล่าล่าสุดยังอยู่ที่เตอร์
ใช่ อืมอืมไม่เกินห้าไหมถึงห้ายังไม่รู้ว่าจำไม่ได้
เออไม่เกินห้าเนี่ยแหละ สิบเจ็ดหรือประมาณเนี้ยแต่ไม่ยังไม่ถึงแต่เราก็บอกว่าเราก็ต้องจับตามองนะเพราะว่าจาก
อืมอืม อืม
step ก่อนหน้ามาถึงตรงเนี้ยมันไม่กี่เดือนเองนะมันไวแบบ
ใช่คือคือจีนพัฒนาไวมากนะอืม
แบบตู้มเลยนะ เออดูท่าทางแล้วนี่ซีซีรีส์จีนไต้หวันน่าจะมีเรื่องเมาส์กันเยอะเลยนะ
นั่นแหละ
<laughs> นี่แค่เปิดรู้สึกเอ้ยเรามีเรื่องที่น่าคุยกันได้อีกเยอะมากเลย
อืม
<laughs> อ่ะเขาเขาขมวดสุดท้ายก็คือฝั่งฝั่งจีนรู้รู้อย่างนี้ฝั่งไต้หวันก็คือก็คือบอกว่าทุกคนก็ก็เฉยเฉยใช่ไหมก็มี
ใช่ใช้ชีวิตปกติ
ใช้ชีวิตปกติเอ่อไม่ได้แบบว่าไม่ได้เห็น
อืม
ด้วยหรือไม่เห็นด้วยจนสุดโต่งกันขนาดนั้นเนาะคนรู้จักตัวเองเขาเขาก็ไม่ได้นั่นนะเขาก็ไม่ได้โพสอะไรเลย
แต่ว่าทางเศรษฐกิจตอนเนี้ยไต้หวันก็เริ่มคิดหนักละว่าสินค้าเกษตรที่จีนเขาแบนเนี่ย <laughs> ฉันจะไปขายไหนต่อ <laughs> ถูกไหมอ่า
อ่า เออ ก็ นะก็ต้องเป็นโจทย์ต่อไปเพราะว่ามันมันเป็นสิ่งที่เบาบางเนาะสินค้าเกษตรเพราะมันเสียง่ายมันเก็บไม่ได้
ใช่ ถูกนั่น
สู้ๆกันต่อไปโอเคโอเคถึงถึงเวลาเดี๋ยวเดี๋ยวเราเอาไว้ต่อกันในตอนหน้านะครับตอนหน้าก็ขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกๆท่านนะครับขอบคุณพี่ตั้มด้วยเช่นกันนะครับผมก็
ครับ ขอบคุณมากครับ
ครับไว้เจอกันใหม่ในตอนหน้านะครับผมสวัสดีครับ